เขาบอกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยอาจจะเสี่ยงทำให้เกิดออทิสติกได้เพราะว่ามันมีงานวิจัยครับมีการนำวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปฉีดในหนูแล้วปรากฏว่าแม่หนูเนี่ยคลอดลูกออกมาเป็นออทิสติกนะครับ อ่าเนี่ยนะมีการแชร์ในต่างประเทศเยอะเลยนะอย่างเจ้าแรกนี่คือ Epoch Times แน่นอนนี่เป็น เว็บไซต์ที่นำเสนอข้อมูลที่ไม่ค่อยถูกต้องเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า อยู่แล้วพอมีงานวิจัยอย่างนี้ออกมาก็ไม่พลาดเนี่ยเขาบอกเนี่ยวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยไปเชื่อมโยงกับการเกิด โรคออทิสติก ในหนูนะครับอ่ามีการทดลองแล้วพบว่าแม่หนูที่ได้รับวัคซีน ลูกที่เกิดมาเป็นออทิสติกนะเท่านั้นแหละนะโอ้โหคนที่ต่อต้านวัคซีนนี่ก็เอาข้อมูลนี้ไปแชร์กันหมดเลยนะครับนี่นะอย่างคนนี้ Candace Owens นะก็เป็นผู้สื่อข่าวที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมอยู่แล้วเคยต่อต้านวัคซีนเขาก็บอกเลยเนี่ยเรื่องออทิสติกกับวัคซีนเนี่ย มันมีมาตั้งนานแล้วนะแล้วตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ สมควรจะเชื่อคำแนะนำของ คนที่ต่อต้านวัคซีนมากกว่าเขาเรียกว่า Big Pharma Drug Cartel ก็คือเขาเปรียบเทียบว่าบริษัทขายยาเนี่ยเป็นเหมือนแบบเจ้าพ่อค้ายาอะไรอย่างนี้เลยนะอ่ะอันล่างก็เป็นหมออีกก็เอางานวิจัยนี้มา บอกเหมือนกันว่า เนี่ยพอไปทดลองในหนูแม่หนูที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มีลูกออกมาเป็นออทิสติกแล้วคนเราล่ะได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะที่เขาแนะนำด้วยนะในกลุ่ม หกศูนย์แปด สตรีมีครรภ์ควรฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วลูกออกมาจะเป็นออทิสติกหรือเปล่านะอันนี้ก็เกิดความกังวลใจมีการเอาไปแชร์กันในบ้านเราก็มีเหมือนกันอ่ะไปดูก่อนดีกว่าว่างานวิจัยนี้ใครทำแล้ว ตกลงมันพบแบบนั้นจริงหรือเปล่านะอันนี้เป็นผลงานของนักวิจัยจากประเทศตุรกีนะครับ ตีพิมพ์ทางวารสาร Neurochemical Research เมื่อวันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้เอง งานวิจัยนี้เกิดจากการตั้งสมมติฐานนะว่า โปรตีนหนามที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนหรือการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยมันส่งผลต่อการอักเสบในร่างกายนะและการอักเสบในร่างกายเนี่ยก็กระทบต่อการพัฒนาระบบประสาทนั่นเอง และถ้าเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นในระหว่างการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ มันมีความเป็นไปได้ไหมที่เด็กทารกเนี่ยจะมีความผิดปกติในระหว่างการพัฒนาของสมองแล้วเกิดอาการออทิสติกนั่นเองเนี่ยอ่าเชื่อมโยงอย่างนี้ก็คือโปรตีนหนามจากวัคซีนนะทำให้เกิดอาการอักเสบการอักเสบมีผลกระทบต่อระบบประสาท แล้วมันอาจจะมีผลกระทบต่อ ทารกในครรภ์หรือเปล่านี่คือสมมติฐานที่เขาตั้งนะครับเขาก็เลยไปทดลองกับหนูนั่นเองนะครับ กลุ่มตัวอย่างนี้มีหนูเพศเมียมาสิบห้าตัวนะครับ เขานำสิบห้าตัวเนี่ยที่เป็นเพศเมียไปผสมพันธุ์กับหนูเพศผู้ห้าตัวนะครับ หลังจากนั้นพอตั้งครรภ์ได้สิบสามวันก็จับหนูออกเป็นสองกลุ่มนะฮะกลุ่มหนึ่ง ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์เลยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งได้รับยาหลอกเป็นน้ำเกลือนะฮะ อ่าหลังจากนั้นหนูทั้งสองกลุ่มเนี้ยคลอดลูกมาสี่สิบเอ็ดตัวนะครับหลังจากเลี้ยงให้หย่านมแล้ว ยี่สิบเอ็ด วัน ก็มีการแยกหนูออกเป็น สี่ กลุ่มนั่นเองนะครับ ตามสถานะของเพศและก็สถานะการฉีดวัคซีน ก็คือกลุ่มแรกเป็นหนูเพศผู้ที่ได้รับวัคซีน กับหนูเพศผู้ที่รับยาหลอก อีกกลุ่มที่สามกับกลุ่มที่สี่คือหนูเพศเมียที่รับวัคซีน กับหนูเพศเมียที่ได้รับยาหลอกนั่นเองนะ เมื่อผ่านไป ห้าสิบ วันก็มีการทดสอบพฤติกรรมของหนูทั้งสี่กลุ่มนะ ทั้งพฤติกรรมการเข้าสังคมนะ การกระตือรือร้นต่อสิ่งแปลกใหม่ และทักษะการพัฒนากล้ามเนื้ออย่างนี้นะ เขาเอาหนูที่เกิดใหม่เนี่ยไปอยู่ในกรงที่แบ่งออกไปสามส่วนนะ ตอนแรกอยู่ตรงกลางก่อนนะ ต่อมานะครับ เอาหนูตัวใหม่เข้าไปในกรงข้างๆนะครับ ถือว่าเป็นหนูที่ แปลกประหลาดและในกรงนะฮะ ต่อมาก็เอาหนูอีกตัวหนึ่งเข้ามาอีก อันนี้เขาจะดูว่า หนูที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะมีทักษะในการเข้าไป สร้างปฏิสัมพันธ์กับหนูตัวใหม่ หรือหนูตัวเก่ามากกว่ากัน เพราะหนูตัวเก่านี่ถือว่าคุ้นเคยแล้วนะ แต่หนูตัวซ้ายที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยถือว่าเป็นตัวใหม่เข้ามา ถือว่าสิ่งแปลกประหลาด อันนี้เขาจะเชื่อมโยงกับเด็กที่มีพฤติกรรมเป็นออทิสติก ก็คือค่อนข้างจะสันโดษนั่นเองนะ เขาจะดูว่าการเข้าสังคมของหนูที่ได้รับวัคซีนกับไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยมีความแตกต่างกันตรงนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับ หลังจากผ่านไปแล้วนะฮะ การทดลองที่สุดลง หนูทั้งหมดเนี่ยจะถูกการุณฆาตนะครับ เพื่อเอาสมองเนี่ยมาตรวจสอบด้วยกล้องจุลทรรศน์ สิ่งแรกที่เขาจะดูก็คือปริมาณของสารที่เรียกว่าไซโตไคน์นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มโปรตีนในระบบภูมิคุ้มกันที่ตอบสนองต่อการติดเชื้อและการอักเสบนั่นเองนะครับ ปรากฏว่าหนูทั้งสี่กลุ่มนะครับ ก็คือหนูเพศผู้กับเพศเมียที่ฉีดวัคซีนและไม่ฉีดวัคซีนเนี่ย ระดับไซโตไคน์นะที่มันออกมาตอนที่มีการอักเสบเนี่ย ไม่แตกต่างกันเลยครับ แตกต่างกันน้อยมากนะ ไซโตไคน์แต่ละชนิดเนี่ยที่ดูเนี่ยปริมาณทั้งสี่กลุ่มไม่ว่าจะรับวัคซีนหรือไม่รับวัคซีนเนี่ยปริมาณไม่ต่างกันเลยนะ จะมีแค่บางกลุ่มเท่านั้นเองที่เป็นหนูเพศผู้ที่ได้รับวัคซีนเนี่ยปริมาณไซโตไคน์จะน้อยกว่ากลุ่มอื่น แต่นิดเดียวไม่มี ความแตกต่างทางนัยยะสำคัญนั่นเอง อีกอันนึงที่เขาดูก็คือเซลล์ประสาทในสมองนะครับ เขาดูของหนูเพศเมียเนี่ยไม่ต่างกันเลย แต่ว่าไปพบความแตกต่างเล็กน้อยนะฮะของหนูเพศผู้ที่ได้รับวัคซีนหรือว่าเซลล์ประสาทเนี่ยไปเทียบกับหนูเพศผู้ที่ได้รับยาหลอกน้อยกว่านะฮะน้อยกว่า อีกอันนึงก็คือเรื่องของพฤติกรรมอย่างที่บอกนะ สีแดงคือเพศเมีย สีฟ้าคือเพศ ผู้นะครับ อันซ้ายคือที่รับวัคซีน อันขวาที่รับยาหลอก ปรากฏว่าเพศเมียเนี่ยไม่ว่าจะกลุ่มที่ได้รับวัคซีนหรือได้รับยาหลอกเนี่ยพฤติกรรมไม่ต่างกันเลยนะแทบต่างกันน้อยมาก แต่ไอ้ตัวกลางครับที่สั้นที่สุด แท่งที่สั้นที่สุด นั่นคือแท่งของหนูเพศผู้ที่ได้รับวัคซีน ปรากฏว่าการเข้าสังคมเนี่ยมันน้อยกว่า ดูจะเฉื่อยชากว่าหนูที่รับยาหลอกนะครับ ส่วนเรื่องของการทำงานด้านกล้ามเนื้อนะครับความตื่นเต้นต่อสิ่งแปลกปลอมเนี่ยนะ หนูที่รับวัคซีนเพศผู้ก็น้อยกว่าอีกนะอ่าแต่หนูเพศเมียเนี่ยปรากฏว่าได้รับวัคซีนนี่ตื่นตัวมากกว่าอีกด้วยซ้ำนะ นี่จึงเป็นที่มาของงานวิจัยตัวนี้ที่เขาบอกว่าหนูที่เกิดจากแม่ที่รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ จะมีอาการคล้ายออทิสติกมากกว่าหนูเพศผู้ที่ได้รับยาหลอกนั่นเองนี่จะเน้นเฉพาะหนูเพศผู้นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับผู้วิจัยคนนี้นะฮะอ่านี่คือมูมินอันเปอร์โอเดกันนะครับรองศาสตราจารย์ มหาวิทยาลัย อิสเมียคาทิปเซเลบีนะครับคนนี้เป็นผู้นำงานวิจัยเนี่ยเขาก็บอกเลยว่างานวิจัยครั้งนี้ ไม่สามารถเอาไปเชื่อมโยงกับผลที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์ได้นะเพราะว่านี่เป็นการทดลองในสัตว์เท่านั้นเองนะครับ ไม่สามารถไปอ้างอิงกับผลที่จะเกิดกับมนุษย์ได้นะครับนี่เขาบอกด้วยจุดประสงค์ของเขาเนี่ยเขายืนยันเลยนะ เขาไม่ต้องการที่จะต่อต้านวัคซีนโควิด สิบเก้า นะ อันนี้เขาไปเปิดใจกับทาง Health Feedback ซึ่ง มีการตรวจสอบเรื่องนี้นะเพราะว่ามันมีข่าวนะเอางานวิจัยไปอ้างว่าเนี่ยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย ในหนูเกิดมาเป็นออทิสติกคนจะเป็นหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกเลยนะเขาไม่มีทางต่อต้านวัคซีนอยู่แล้วนะก็อย่างที่รู้กัน คนที่ผลิตวัคซีนไฟเซอร์นะเป็นคู่สามีภรรยาที่เป็นคนตุรกีนั่นเองนะแล้วตุรกีเนี่ยประเทศเขาฉีดวัคซีนเชื้อตายแล้วก็ข้ามไปฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เลยนะครับอ่าซึ่งเขาก็เป็นคนตุรกีเนี่ยเขาไม่มีทางที่จะต่อต้านวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โดยเฉพาะไฟเซอร์อยู่แล้วนะอ่าเนี่ยเขาก็เขียนไว้ในงานวิจัยเลยว่าผลที่ออกมาเนี่ย ไม่ควรเอาไปอ้างอิงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ครับอ่าส่วนประเด็นที่คนเอาไปอ้างอิงว่าเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับมนุษย์หรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการอ้างอิงที่ไม่ถูกต้องนะครับอ่าเนี่ยเขาพูดไว้เลยว่าว่าไม่มีเจตนาแต่ใครที่อ่านงานวิจัยเนี่ยก็ อดไม่ได้นะที่จะคิดว่าเออกับหนูมันยังเกิดแล้วคนจะเกิดไหมนะซึ่งเรื่องเนี้ยมันไม่หยุดแค่นั้นคือ เอางานวิจัยชิ้นนี้ไปให้ผู้เชี่ยวชาญในวงการวิทยาศาสตร์ตรวจสอบเขาบอกเลยว่างานวิจัยชิ้นนี้มันมีข้อจำกัดของงานวิจัยเยอะมากๆเลยนะครับอ่ะมีเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเลยครับ เรื่องของปริมาณวัคซีนที่ใช้ในหนูทดลองนะครับปรากฏว่าเขาใช้สามสิบไมโครกรัมเนี่ย ของไฟเซอร์ซึ่ง มันเท่ากับที่ฉีดในเราเนี่ยแหละครับ นะ ลองนึกดูน้ำหนักของหนู หนึ่งตัวที่ใช้ในการทดลองนะกับคนเนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่เขาบอกเลยนะถ้าเกิดเทียบกับคนก็เท่ากับว่าใช้มากกว่าที่ฉีดในปัจจุบันสามร้อยเท่านะครับใช้มากขนาดนั้นนะ ซึ่งข้อมูลอันเนี้ยในงานวิจัยเขาไม่ได้บอกด้วยนะไม่ได้ชี้แจงด้วยว่าปริมาณนี้มันมากกว่าที่ใช้ในคนเนี่ยถึงสามร้อยเท่านะ อ่าคำถามคือ ทำไมถึงไม่ชี้แจงและทำไมถึงใช้เยอะขนาดนั้นนะทางมูมินอันเปอร์เออร์โดกันเนี่ยเขาอธิบายว่าเหตุผลที่เขาใช้สามสิบไมโครกรัมเท่ากับมนุษย์เนี่ยในหนูนะ เพราะว่ามันไม่มีมาตรฐานกำหนดว่าควรจะใช้วัคซีน อาร์ เอ็น เอ ในปริมาณเท่าไหร่กับหนูทดลองนั่นเองนะ แล้วการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการใช้วัคซีนในสัตว์ชนิดอื่นๆเช่นไก่สุกรหรืออูฐซึ่งแต่ละตัวเนี่ยขนาดไม่เท่ากันอยู่แล้วเขาใช้ปริมาณ เท่าๆกันคือ สามสิบถึงสี่สิบ ไมโครกรัมเนี่ยเขาอ้างแบบนี้ อ่าแต่พออ้างแบบนี้แล้วเนี่ย พอใช้ปริมาณมันเยอะขนาดนี้แล้วไม่ได้บอกในงานวิจัยคนอาจจะเข้าใจผิดได้นะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับคนหรือเปล่า อ่า ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญที่มาอ่านงานวิจัยเนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยอย่างคนแรกเซซี่บิลโบนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบภูมิคุ้มกันทางระบบประสาท มหาวิทยาลัยดุกสหรัฐอเมริกานะครับเขาบอกว่าวัคซีนแต่ละครั้งที่ผลิตออกมาเนี่ยปริมาณที่ใช้เนี่ย เขาจะเอาให้น้อยที่สุดเท่าที่จะสามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้นะครับดังนั้นถ้าไปฉีดมากกว่าปริมาณที่กำหนดถึงสามร้อยเท่าเนี่ย การจะเกิดความผิดปกติออกมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยมันต้องเกิดแน่นอนนึกถึงเราถ้าฉีดวัคซีนมากกว่าปกติที่เขาแนะนำสามร้อยเท่าเนี่ย มันจะปกติไหม <laughs> มันยากนะมันต้องมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นแน่นอนนะ อีกคนหนึ่งวิกกี้เมลนะครับเป็นนักวิจัยจาก Imperial College London ก็พูดเหมือนแซะนะใช้ปริมาณที่มากกว่าปกติถึงสามร้อยเท่าไม่รู้จงใจหรือเปล่านะเอาปริมาณเยอะขนาดนี้อยากให้เห็นความตื่นเต้นอะไรขึ้นมาปรากฏว่ามันก็ไม่ค่อยต่างกันนะขนาดใช้เยอะขนาดนี้ยังไม่มีอะไรที่มันผิดปกติเลยนะครับอีกคนหนึ่งเจฟฟรีย์มอริสครับ ผู้อำนวยการศูนย์ชีวสถิติมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะครับเขาบอกปริมาณโดสของวัคซีนในหนูทดลองที่สูงถึงสามร้อยเท่าเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวนะฮะท่านผลวิจัยอันนี้ไม่อาจเปรียบเทียบกับผลที่จะเกิดกับมนุษย์ได้เลยนะครับ หากเขาเป็นผู้ตรวจสอบงานวิจัยนี้นะครับเขาจะบอกให้ผู้วิจัยเนี่ยย้ำถึงเรื่องนี้ในงานทดลองฮะไม่งั้นคนอ่านเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในงานวิจัยเนี่ยไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบว่ามันจะเกิดขึ้นกับคนที่ฉีดวัคซีนได้เลยนะครับ ข้อจำกัดมีอะไรอีกนะกลุ่มตัวอย่างน้อยมากนะครับที่มาตรวจสอบ ด้านปฏิกิริยาชีวเคมีเนี่ยมีแค่เจ็ดตัวเท่านั้นเองทั้งหมดที่ออกมานะเป็นกลุ่มยาหลอกสามตัวนะฮะหนูที่เกิดจากแม่ที่ฉีดวัคซีนสี่ตัวดังนั้น กลุ่มตัวอย่างที่น้อยเนี่ยผลที่ออกมาอาจจะคลาดเคลื่อนได้และอีกอันนึงนะครับในงานวิจัยครั้งนี้ เขาไม่ได้ระบุด้วยนะว่าเป็นการวิจัยแบบ blind test blind test คืออะไรก็คือ ถ้าเป็น double blind test เนี่ยคนที่วิจัยนะและกลุ่มตัวอย่างเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าตัวเองได้รับยาหลอกหรือวัคซีนนะ แต่เนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นงานวิจัยแบบ blind test ก็อาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้อย่างหนูเนี่ยไม่ต้องสนใจแล้วเพราะหนูเนี่ยมันไม่รู้หรอกนะว่าได้ ยาหลอกหรือวัคซีนแต่คนวิจัยเนี่ย ห้ามรู้นะเพราะถ้ารู้แล้วว่าหนูที่กำลังตรวจสอบโดยเฉพาะเรื่องของพฤติกรรมเนี่ยเป็นหนูที่ฉีดวัคซีนเขาอาจจะมีอคติหรือเปล่านะคือตั้งโจทย์ไว้แล้วว่าหนูที่ฉีดวัคซีนอาจจะต้องมีพฤติกรรมแตกต่างไปหรือเปล่าอันเนี้ย เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นงานวิจัยแบบ blind test อาจจะมีอคติในการดูพฤติกรรมของหนูได้เช่นเดียวกันครับ อ่ะอีกคนหนึ่งคือต้องบอกงานวิจัยนี้โดนทัวร์ลงเยอะมากนะอีกคนหนึ่งเทเรซาเลเยสนะศาสตราจารย์ภาควิชาเภสัชวิทยาและสรีรวิทยาระบบนะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยซินซินนาตินะเขาบอกงานวิจัยตรงนี้ มันไม่ได้อธิบายสิ่งที่เรียกว่าตัวแปรสำคัญอีกสามอย่างที่อาจจะส่งผลทำให้หนูในกลุ่มที่ได้รับวัคซีนพฤติกรรมเปลี่ยนไปมีอะไรบ้างหนึ่ง ระยะเวลาในการตั้งครรภ์ของหนูทดลองนั่นเองนะ คือการตั้งครรภ์อย่างที่บอกถ้าเกิดเป็นคนแล้วคลอดก่อนกำหนดมากๆเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นออทิสติกนะครับแต่ในงานวิจัยครั้งนี้ไม่ได้บอกว่า หนูแต่ละตัวมีอายุครรภ์เท่าไหร่นะ เป็นไปได้ไหมที่หนูที่เกิดมานะครับ ในกลุ่มที่ฉีดวัคซีนเนี่ย พฤติกรรมเปลี่ยนไปเนี่ยเป็นเพราะอายุครรภ์น้อยกว่า หรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญ ของการมีอาการคล้ายออทิสติก นะคืออายุครรภ์น้อยไม่ใช่เพราะวัคซีนหรือเปล่าอีกอันหนึ่งน้ำหนักตัวของแม่หนูทดลองนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ระบุไว้ด้วยนะบางทีฉีดวัคซีนไปเนี่ยเกิดอาการข้างเคียงนะอาจมีการป่วยระหว่างตั้งครรภ์นี่ก็เป็นสาเหตุในการ มีลูกเป็นออทิสติกเช่นเดียวกันอันนี้หรือเปล่าความเจ็บป่วยของแม่หรือเปล่าที่ทำให้หนูในกลุ่มฉีดวัคซีนมีอาการผิดปกติไม่ใช่เพราะวัคซีน เรื่องหนึ่งสำคัญมากเขาเรียกว่า litter effect หรือว่าพฤติกรรมคล้ายกันของสัตว์จากครอกเดียวกันนะครับ อ่าเขาบอกว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ก็คือสัตว์ที่เลี้ยงขึ้นมาในครอกเดียวกันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะพฤติกรรมคล้ายๆกันซึ่งในงานวิจัยครั้งนี้เขาแบ่งแต่ละกลุ่มอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่คล้ายกันด้วย พอไม่มีการระบุข้อจำกัดตรงนี้ออกมาเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วที่พฤติกรรมของครอกที่เกิดจากแม่ที่ฉีดวัคซีนเนี่ยแล้วมันพฤติกรรมคล้ายกันเนี่ยเป็นเป็นเพราะวัคซีนหรือเป็นเพราะสิ่งที่เรา litter effect กันแน่นะครับนี่คือสิ่งที่ยังไม่ได้บอกนะว่ามันเกิดขึ้นเพราะวัคซีนหรือปัจจัยเหล่านี้นะครับคริสโตเฟอร์โคผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาภูมิคุ้มกันวิทยานะครับ มหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสันนะครับซึ่งศึกษาผลกระทบต่อตัวอ่อนจากการติดเชื้อและการอักเสบระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยก็ยอมรับนะว่าหากเขาร่วมในการทดลอง งานวิจัยครั้งนี้สิ่งที่เขาจะทำเพิ่มนะครับคือเพิ่มกลุ่มตัวอย่างมาอีกสองกลุ่มนะ คือกลุ่มตัวอย่างที่รับวัคซีนโดสต่ำ อ่าหลายคนสงสัยนะเออตอนนี้กลุ่มมันมีแค่สองกลุ่มคือกลุ่มที่รับยาหลอกแล้วก็ได้รับวัคซีนระดับสามร้อยเท่านะก็คือเท่ากับมนุษย์ ทำไมไม่มีอีกกลุ่มหนึ่งล่ะนะได้ลดโดสต่ำเพื่อดูว่าถ้าเกิดได้สามกลุ่มเนี่ยกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีนเลยได้รับวัคซีนโดสต่ำปกติเหมือนที่คนได้รับกับวัคซีนที่ปริมาณสูงสามร้อยเท่าเนี่ยผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะอันเนี้ย ถ้าเขาทำเขาจะเพิ่มกลุ่มตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ย้ำว่าผู้วิจัยนะรวมถึงนักวิชาการที่ตรวจสอบให้งานวิจัยอันนี้ได้รับการตีพิมพ์เนี่ย ควรจะทำการทดลองซ้ำก่อนนะก่อนจะรีบตีพิมพ์ออกมากับงานวิจัยที่ไม่สมบูรณ์จากการทดลองเพียงแค่ครั้งเดียวอันนี้นะครับอ่านี่เขาแบบฝากไปถึงคนตรวจสอบด้วยนะ อ่าลิงก์อันหนึ่งนะครับ ทาง Health Feedback เนี่ยเขาไปตรวจสอบประเด็นอันหนึ่งก็คือเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนของการวิจัยนะซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้วิจัยต้องเขียนเอาไว้ด้วยนะเช่นได้รับเงินทุนจากที่ไหนมาหรือเปล่านะแล้วถ้าเกิดคุณได้รับเงินทุนนั้นมาถึงเวลาต้องไปตรวจสอบสิ่งอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับ แหล่งเงินนั้นเนี่ยคุณจะยัง ไม่มีผลประโยชน์มาทำให้การวิจัยเนี่ยมันบิดเบือนไปหรือเปล่า อันนี้เขาไม่ได้ระบุไว้ว่างานวิจัยนี้มีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนแต่ Health Feedback เขาไปตรวจสอบพบว่านะครับ ในการตรวจสอบพฤติกรรมของหนูเนี่ยเขาใช้ซอฟต์แวร์และระบบวิเคราะห์พฤติกรรมด้วยปัญญาประดิษฐ์ที่พัฒนาโดยเจ้าของงานวิจัยนั่นเองคือคนนี้ครับโอเดกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งทางโอเดกันเขาก็อ้างว่าโปรแกรมอันเนี้ย เขาให้คนใช้ฟรีนะแบบ open ไม่ได้คิดตังค์ดังนั้นเขาบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะเขาไม่ได้เงินอะไรจากโปรแกรมตัวนี้ ซึ่งทาง Health Feedback ก็ย้อนไปนะบอกผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยมันไม่ได้มีแต่เรื่องเงินนะคุณ มันมีเรื่องของประโยชน์อื่นๆชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่ด้วยนะครับอ่า ก็ถือว่าอันนี้ถ้ามองมุมนั้นก็คือมันมีประโยชน์ทับซ้อนอยู่แต่คุณไม่ระบุไปนะครับซึ่งทางผู้วิจัยเขาก็ยอมรับนะว่าถ้าเกิดมีการแก้ไข การตีพิมพ์ในอนาคตเขาจะระบุสิ่งนี้ไปด้วยนะอย่างที่เห็นเลยคือแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีจุดที่ให้ ตั้งข้อคำถามเยอะมากเลยครับเกี่ยวกับประเด็นงานวิจัยครั้งนี้นะ อ่า
ครับ
คือต้องบอกเลยว่าเรื่องของ ถามว่ามันมีงานวิจัยไหมในอดีตที่ไปดูความปลอดภัยของวัคซีนกับการเกิดออทิสติกนะครับก็มีนะทั้งไข้หวัดใหญ่นะวัคซีนรวมโรคคอตีบไอกรนบาดทะยักแต่ก็ไม่มีการพบเหมือนกันว่าวัคซีนเหล่านั้น มีความสัมพันธ์กับการเกิดออทิสติกในแม่ที่ฉีดวัคซีนนะรวมถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็มีการตรวจสอบเหมือนกันก็ไม่พบเหมือนกันนะ ว่าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยจะทำให้เด็กที่เกิดจากแม่ที่ฉีดระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยเป็นออทิสติกและนอกจากนี้นะครับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ระหว่างตั้งครรภ์นะครับ ยังช่วยป้องกันการคลอดก่อนกำหนดและการแท้งบุตรอีกด้วยนะครับเพราะการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีผลต่อสิ่งนั้นจริงๆนะซึ่งถามทางโฆษกของ ซี ดี ซี นะครับศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐเนี่ยก็ยืนยันความปลอดภัยในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะอ่าว่าไม่มีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคออทิสติกของแม่ที่ฉีดวัคซีนแต่อย่างใดนะครับอ่าสรุปเรื่องนี้เลยนะครับที่เขาอ้างว่าเนี่ยมีการทดลองนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า ในหนูแล้วปรากฏว่าลูกหนูเพศผู้ที่ ของแม่ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย เกิดมาเป็นออทิสติก งานวิจัยนี้พอไปดูแล้วโอ้โหข้อจำกัดเยอะมากนะครับทั้งปริมาณที่ฉีดวัคซีนใช้เท่ากับคนแต่ไปฉีดในหนูนะฮะโอกาสที่จะเกิดความผิดปกติมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะแล้วเขาก็อ้างไว้แล้วด้วยนะว่าการวิจัยกับหนูเนี่ยไม่สามารถมาอ้างกับคนได้นะครับอ่า แน่นอนนะก็คือสรุปว่า
อืม อืม
ข่าวที่อ้างว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยมันอาจจะเสี่ยงออทิสติกจากการวิจัยในหนูครั้งนี้ก็เป็นการอ้างจากงานวิจัยที่ค่อนข้างมีปัญหาและไม่ค่อยน่าเชื่อถือนั่นเองนะครับ
ครับ โอ้โฮ อันนี้ เรียกว่า หลายคนทำเอา ทำเอาผมเองเนี่ยเวลาไปเจออะไรที่เขาอ้างงานวิจัยนี่ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทีเดียว เพราะว่า มัน โอ้โฮ กว่าจะรู้ว่างานวิจัยนี้ไม่น่าเชื่อถือนี่ไป ไปมาแล้วหลายประเทศเลยนะเนี่ย <chuckles> นักวิชาการนี่ออกมาโอ้โหมาแต่ละคน แล้วก็มาแต่ละประเทศเนี่ย
อืม
แล้วก็แต่ละสาขาอีก คือคือผมคิดว่า ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องของมาตรฐานงานวิจัยเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ มันมีมาตรฐานสูงมานานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่ ยอมรับ ดังนั้นงานวิจัยที่เราเรียกว่าได้รับการตีพิมพ์ เขาจึง มันมันจึงดูน่าเชื่อถือมากนะครับ เพราะว่าเขาผ่านการตรวจสอบผ่านการอะไรมา มากมายนะฮะ แล้วก็เมื่อมีการเผยแพร่ออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ประโยชน์ได้ เราก็จะเชื่อมั่นเชื่อถือได้ แต่ทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลาย ฝ่ายนะฮะตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าในสภาวะโควิดเนี่ย มาตรฐานของงานวิจัยเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแปลง นะครับ มากกว่านั้นก็คือมี การเผยแพร่แหล่งงานวิจัย ที่คุณภาพต่ำ มากกว่านั้นอีกคือมีการเผยแพร่งานวิจัยที่ยังไม่ได้ตรวจด้วยซ้ำนะฮะ Preprint นะฉบับ Preprint เนี่ยก็เอามา
ครับ
เอามาแบบ เอามาเผยแพร่แล้วก็ใช้จริงนะครับ ดังนั้นปัญหาที่เกี่ยวข้องจากงานวิจัยเนี่ยเราเคยทำเรื่องนี้ไปแล้วตอนหนึ่งด้วยเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากเลยนะสำหรับท่านที่สนใจเรื่องนี้อาจจะย้อนไปดูได้นะครับ
ครับ